เป็ดเชิญยิ้มล้วงไหได้เลขเด็ด หลังสักการะพระเจ้าตากสิน งวด สิบหก กุมภาพันธ์นี้ เป็ดเชิญยิ้ม ทำบุญที่วัดสามบัณฑิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจับเลขเด็ด สามตัวตรง หลังขอพรพระเจ้าตากสิน นักแสดงตลกอาวุโส เป็ดเชิญยิ้ม ถือเป็นขวัญใจของแฟนๆ ทั้งในวงการบันเทิง และแฟนคลับสายเลขเด็ด โดยเฉพาะในวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือน ที่อาจารย์เป็ดมักจะมีเลขเด็ดที่แม่นยำมาให้แฟนๆ ได้ลุ้นเสี่ยงโชค ซึ่งหลายๆ ครั้งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเลขที่ให้มามักจะตรงเป๊ะๆแทบทุกงวดเลยทีเดียว ล่าสุด เป็ดเชิญยิ้มได้เดินทางไปทำบุญ ที่วัดสามบัณฑิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าตัวได้สักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสิน เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้นำเลขเด็ดจากการล้วงลูกปิงปองมาฝากแฟนๆ อีกด้วย และเลขเด็ดที่เป็ดเชิญยิ้มล้วงได้ในครั้งนี้คือ หนึ่ง สาม ศูนย์ ซึ่งทำเอาหลายคนที่เห็นต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นและสาธุกันยกใหญ่ เพราะเลขนี้ถือเป็นเลขที่สวย และน่าติดตามมาก